หมอกร้ายนะคะ เพราะว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ยังคงมาอยู่นะคะ แล้วต่อกันที่ฟิลแฟร์แล้วปิดท้ายกันที่หมื่นคำรา แต่ถ้าคุณรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมอะคะทำไมวันนี้ playlist มันชั่วโมงแรกมันสั้น อ๋อเปล่าค่ะ นึกอยากจะพูดพูดเลย เพราะว่าทางเรารีบค่ะ วันนี้ก็ต้องขอยอมรับว่า อ่าอ้อมทำเขาเรียกว่าหลายอย่าง multitask ใช่ไหม
ครับ อือฮึ
คือหน้าก็แต่งผมก็ทำแล้วยังไม่เสร็จแล้วต้องรีบค่ะ เพราะเดี๋ยวต้องเอาให้เสร็จเพราะอีฉันจะต้องลงไปงานแถลงข่าวของทททกับพี่เบิร์ดนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะต่อกันที่ที่ไม่รักคนไม่มีแฟนสับแล้วเปลี่ยนอายุโอเคหรือเปล่ายังไม่รู้ แต่พี่อะโอเค คุณฟังส่งข้อความมาได้นะคะยังไงซะ
ครับ
เดี๋ยวจะรีบรีบวิ่งกลับขึ้นมา เคลียร์ทุกเพลงให้คุณค่ะ
Bye.
ดีเจอ้อมค่ะ เริ่มต้นนะคะ ชั่วโมงนี้กับโอบนะคะ น้องโอบ ต่อให้เธออยู่ไกลนะคะ ใช่ค่ะ ต่อให้ฉันอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ฉันยังส่งเสียงดิฉันมาอันดับที่ สิบเจ็ด นะคะคุณผู้ฟัง แล้วมากันที่กลิ่นดอกไม้สำหรับใครที่ขอเพลงนี้นะคะ จัดไปรักคำโตๆก็ไม่ได้ฟังนานแล้วเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีคนขอก็ดีนะคะ และแน่นอนลังเลของน้องพีพีนะคะ อันนี้ติดค้างกันตั้งแต่ชั่วโมงที่แล้วที่เห็นชื่อ รวมไปถึงเพลงพาไปนะคะ เพลงพาไปจากเฟย์ฟางแก้ว ถามว่าไปไหนคุณผู้ฟังคะในเมื่อเราลงไปเมื่อกี้เนี่ยเราอยู่กับเขาเรียกว่างานของพี่เบิร์ด
ครับ
นะคะ ในขณะที่เราอยู่กับงานพี่เบิร์ดเราก็จะได้ยินเรื่องของการท่องเที่ยว
ใช่ครับ
เชิญชวนกันไปท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นแวบหนึ่งแวะมาบอกว่าบขสนะคะเปิดจองตั๋วล่วงหน้า
ครับ
เก้าสิบ วันทุกเส้นทางตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสำรองตั๋วโดยสารบขสได้ที่ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์แอปพลิเคชันเป็น e-ticket หรือช่องจำหน่ายตั๋วบขสที่สถานีเดินรถทั่วประเทศได้สอบถามข้อมูลก็ไปลองโทรดูได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ หนึ่งสี่เก้าศูนย์ ที่ต้องรีบบอกเพราะว่าใกล้สงกรานต์
อา จริง จะได้จองได้เก้าสิบ
จองไว้ก่อนเอ้ยจองไว้ก่อนคุณผู้ฟังมันเอาความพร้อมเราเข้าไว้ค่ะ
วันแน่ะอืม ใช่ครับ
<coughs> เห็นไหมฉันทำงานกับททท
อังคารคลุมโปง สนับสนุนโดย เติมเชล V Power สูตรใหม่ และฟรีหมอนผ้าห่ม Happy Hug New Yaris Open Up Your Life เปิดโลกใหม่ได้อีกเยอะ และ B Dynamic Bond ใหม่จาก บี บี แอล เอ เอ็ม
ถามว่าอาชีพไหนไม่เจอผีโอ้มีไหมผีไม่เลือกอาชีพปะ
ไม่เลือกอยู่แล้ว
ผีไม่เลือกอาชีพหรอก
ผมว่าถ้าคนจะไม่เจอ เขาก็ไม่เจอเอง ไม่เกี่ยวกับอาชีพ
ถูกไหม
อือฮึ
บทคนจะไม่เจอคือไม่เจอบทคนจะเจอ
ใช่ อาชีพอะไรก็เจอ
อาชีพอะไรก็เจอ แล้ววัยก็ไม่เลือก
ไม่ ไม่เลือก ใช่
ไม่เลือกผีเนี่ยยุติธรรม
อา
<coughs> ไม่เลือกเพศ ไม่เลือกวัย
ใช่ครับ
แต่ไฉนไม่เลือกบางคน เพราะอาทิตย์ที่แล้วก็มีทั้งไรเดอร์ที่เจอคุณอาร์ตพศุตม์นักแสดงก็เจอใช่ป่ะคุณพึ่งทำงานที่โรงพยาบาลก็เจอ
ครับ โอ้โฮ ความเสี่ยงสูง <chuckles>
แต่ <laughs> เสียงเสียงทุกคนเลย
ครับ
เป็นอาชีพที่มีความเสี่ยงจริงเห็นปะจะบอกว่าอาชีพไม่เกี่ยว
ครับ
แต่ก็ดูสิ่งแวดล้อมมีผล
ใช่ ๆ
คืนนี้จะเป็นยังไงสำหรับอังคารคลุมโปงนะคะ ติดตามกับคุณแจ็คเดอะโกสนะคะ กับเติมเชลวีพาวเวอร์สูตรใหม่แลกฟรีหมอนผ้าห่ม Happy Hug กอดได้ห่มดี happy ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ปั๊มเชลเลี้ยวเข้าเลย New Yaris Open Up Your Life เปิดโลกใหม่ได้อีกเยอะ สัมผัสและทดลองขับได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมโตโยต้า B Dynamic Bond ยืดหยุ่นพร้อมทุกโอกาสลงทุนตราสารหนี้ทั่วโลก Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพค่ะ
อังคารคลุมโปง สนับสนุน